คุณสมบัติของดินนะครับ ต้องบอกก่อนว่าจริงๆอาจารย์ไม่ได้ใช้หนังสือของท่านอาจารย์บราดัส บราใจดัสอย่างเดียวนะครับ เรามีของท่านอื่นด้วยแต่หลักๆคือของท่านนะครับ ซึ่งอาจารย์ก็ให้ความเคารพของครูบาอาจารย์ที่เขียนหนังสือดีๆ นะครับเอาหนังสือเล่มนี้มานะครับแล้วก็เอามาเป็นหลักในการเดินแนว นะครับในการบรรยาย บทที่หนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องของคุณสมบัติเบื้องต้นของดิน เราจะพูดถึงขนาดของเม็ดดินการคละขนาดของเม็ดดินถ้าเราเริ่มต้นเลยนะครับชนิดของเม็ดดินเนี่ยวิชาซอยเนี่ยพูดถึงดินอยู่เป็นสี่ประเภทด้วยกัน คือกรวด gravel ทราย sand silt ตะกอนทรายหรือดินตะกอนพูดง่ายๆว่าถ้าใครเคยฟังอาจารย์พูดเราจะ แบ่งดินออกเป็นสองพวกสองกลุ่มใหญ่ กลุ่มนี้เราเรียกว่า coarse เขียนได้เลยนะครับ coarse grain soil นะครับ coarse grain soil ดินเม็ดหยาบ นะครับกับดินเม็ดละเอียดนะครับอันนี้เป็น fine grain soil นะครับ อักษรย่อของกรวดคือ G อักษรย่อของ sand คือ S อักษรย่อของดินตะกอนทราย ซึ่งจริงๆที่เขาแบ่งเนี่ยเขาแบ่งจาก number สองร้อยซึ่งเราจะเรียนในบทที่สาม นะครับ เขียนไปเลยนะครับเพราะว่าจริงๆจะเว้นช่องว่างให้เขียนอยู่ด้วยนะครับตะกอนทรายหรือ silt เนี่ยเราไม่ได้ใช้ S เพราะว่า sand ใช้ไปแล้ว นะครับเราใช้คำว่า M นะครับส่วนดินเหนียวเราใช้คำว่า clay ก็มีคนเคยถามอาจารย์ว่า อาจารย์ครับแล้วดินตะกอนทรายเนี่ยเราใช้คำว่า M เพราะอะไรอาจารย์บอกว่าอาจารย์ไม่รู้หรอกนะแต่ว่า เพื่อให้จำได้ง่ายๆเราใช้คำ นึกถึงคำว่ามัดไว้ ที่แปลว่าโคลนมันจะจำให้ทำให้เราจำ silt ได้ นะครับ ดินตะกอน silt เนี่ย จะเล็กกว่าทราย คือพูดง่ายๆจากข้างบนเนี่ยหยาบมาถึงเล็ก นะครับ หยาบเม็ด เป็นเม็ดเม็ด จากก้อนใหญ่นะครับมาเป็นเม็ดเล็กลงมาเป็นทรายแต่หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะ เล็กมากจนกระทั่งมันเกาะเป็นมีแรงยึดเหนี่ยว เราใช้คำว่าแรงยึดเหนี่ยวกลุ่มที่บอกมีแรงยึดเหนี่ยวคือกลุ่ม fine grain soil นี่เองนะครับเป็นกลุ่มที่ fine grain soil นะครับ แล้วก็ ดินเหนียวจะเล็กสุดเพราะฉะนั้นถ้าเราจำได้ว่าสมัยที่เรียนปริญญาตรีเนี่ย เวลาเราเรียนเรื่องของการคละขนาดของดินก็จะมีอะไรครับมี sieve analysis Sieve analysis คือร่อนดินผ่านตะแกรงเนาะ กับอีกอย่างหนึ่งคือ hydrometer ใช่ไหมครับ hydrometer นั้นจะใช้
แล้วแต่
กับ
อาจจะได้เพลง
กับ ดินเม็ดละเอียดคือ silt กับ clay นะครับก็จะตกตะกอน ตัวไหนตกตกก่อน
นี่
silt ตกก่อนและ clay ตกตามหลังเพราะ clay เล็กสุดดังนั้นเถอะนะครับหน้านี้ก็อธิบายให้ทุกท่านทราบว่า
เลย
ดินเนี่ยในวิชา soil นะครับหมายถึงอะไรครับ กรวดทรายตะกอนทรายหรือดินเหนียวนะครับซึ่งคุณสมบัติไอ้เรื่องพวกนี้นะครับเวลาจะไปแปลผลข้อมูลดิน เราจะมาคุยกันอีกรอบหนึ่ง ว่าตะกอนทรายเนี่ยเช่น ทรายล้วนๆเนี่ย ไม่ทึบน้ำใช่ไหมน้ำก็จะไหลซึมผ่านได้ค่อนข้างดีแต่ถ้ามีตะกอนทรายเข้าไปปน ไปปนกับอะไรกับทรายเนี่ยมันจะทำให้น้ำไหลซึมผ่านได้ยากขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับเราจะไปคุยกันหลังจากที่เราผ่านพื้นฐานทางปฐพีวันนี้เป็นการทวนของความรู้ปริญญาตรีเลยนะครับเพราะฉะนั้น ระบบที่ใช้จำแนกครับระบบที่ใช้จำแนก เม็ดดินเนี่ย จริงๆมีอยู่สองระบบ มีอยู่สองระบบ นะครับระบบแรกที่เรามักจะพูดถึง AASHTO นะครับ ระบบ AASHTO A A S S T H O S T O เดี๋ยวอาจารย์อาจารย์จะเขียนให้จริงนะมันมีอยู่อีกหน้าหนึ่ง
ไม่เคย
ส่วนอีกระบบหนึ่งที่เราใช้บ่อยๆคือระบบ Unified Soil Classification ระบบนี้เวลาเราจ้างเขาเจาะสำรวจดินเนี่ย เขาจะเจาะด้วยระบบนี้เลย ระบบ Unified Soil Classification เนี่ยใช้กับงานก่อสร้างอาคารทั่วไป นะครับ มีการก่อสร้างอาคาร บ้านเรือนต่างๆอะไรก็แล้วแต่เนี่ย การก่อสร้างทั่วไปจะใช้ Unified Soil Classification แต่ถ้าเป็นระบบ AASHTO นะครับระบบ AASHTO นั้น จะเป็นระบบที่ใช้กับเรื่องถนนสนามบินอย่างนี้เป็นต้น ระบบ Unified Soil Classification นั้น จะจำแนกเม็ดดินที่มีขนาดเล็กกว่า ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้า มิลลิเมตรเป็นเม็ดดินเหนียว นะครับเป็นเม็ดดินเหนียว คือเล็กกว่า ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้า ก็คือตะแกรงเบอร์สองร้อยเมื่อกี้ที่อาจารย์พูดถึง ไปดูหน้าเมื่อกี้นี่ตะแกรงเบอร์สองร้อยเห็นไหม นะครับก็คือตัวนั้น และก็พูดถึงว่าขนาดใหญ่สุดนะครับขนาดใหญ่สุด เอ่อโดยกรวดนั้น จะไม่เกิน สี่จุดเจ็ด เอ่อเจ็ดสิบหก มิล เจ็ดสิบหก มิลใหญ่สุด นะครับถ้าใหญ่กว่าเจ็ดสิบหกมิล มันจะเป็น boulder แล้วนะครับเราเป็นพวกหินแล้ว นั่นเป็นอีกวิชาหนึ่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะพูดกันแค่ว่าเนี่ยเล็กกว่าเจ็ดสิบหกมิลลงมานะครับ ถ้าเล็กกว่าเบอร์สองร้อย ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้า มิลลิเมตรเนี่ยจะจัดเป็นพวกดินเหนียว นะครับ ภาพนี้ไงฮะ เมื่อกี้อาจารย์ลืม H เนี่ย เห็นไหม นะครับ ภาพนี้อาจารย์ขยายให้ดูนิดนึงเนาะนี่ เห็นไหม สองระบบที่ใช้กันจริงๆมันมีหลายระบบ นะครับ ระบบที่หนึ่งคือ American Association of State Highway and Transportation Officials หรือ ASHRAE นะครับ อันที่สองคือ Unified Soil Classification นะครับ ที่เราใช้กันเยอะมาก ทั้งสองระบบเนี่ยจะจำแนก Gravel ทราย Silt และ Clay ทั้งสี่ตัว ตามขนาดที่ระบุอยู่เห็นไหม ตามตามรับขนาดที่ระบุอยู่ในตาราง นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็น ขนาดที่ใช้กันโดยทั่วไป ของ Unified Soil Classification เราจะเน้นกันที่ตัวนี้เป็นหลัก นะครับ เราจะเห็นว่า เจ็ดสิบหกจุดสอง ตั้งแต่ สี่จุดเจ็ดห้า มิลถึง เจ็ดสิบหกจุดสอง มิลลิเมตร จัดเป็นกรวด นะครับ ตั้งแต่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้า มิลลิเมตรขึ้นมาจัดเป็นทราย เล็กกว่า ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้า มิลลิเมตรนั้นจัดเป็น silt กับ clay นะครับ ก็ดูหลักตรงนี้ให้ดีนะครับ โอเคอาจารย์ไปต่อเนาะ ตัวหนังสือรวนหน่อยนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ทุกท่านดูให้ดีนะครับ อาจารย์เอาเฉพาะเนื้อเนื้อมาให้ เพราะฉะนั้นจะเริ่มแล้วนะ นะครับ ความถ่วงจำเพาะ ของ ดิน ขอให้ทุกท่านเข้าใจว่าความถ่วงจำเพาะของดินนั้น เป็นความถ่วงจำเพาะของ อันนี้เป็น soil mass มีก้อนดินเต็มมีเม็ดดิน มีโพรง มีน้ำอะไรก็แล้วแต่เนาะบางโพรงมีน้ำอะไรก็แล้วแต่ แต่คำว่า specific gravity ซึ่งใช้อักษรย่อ จี เอส นั้น ห้อยด้วย S นั้น หมายถึง specific gravity ของ specific gravity ของ ความถ่วงจำเพาะนะครับ ไม่มีหน่วยนะ ความถ่วงจำเพาะก็คือความหนาแน่นของ วัตถุนั้นหารด้วยความหนาแน่นของน้ำ นะครับ จะไม่มีหน่วย specific gravity of soil solid นะครับ soil solid soil solid หมายถึงไอ้ที่เป็นเม็ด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 อยู่ในมวลดินเนี่ย ซึ่งถ้าเราเขียนเป็น phase diagram เราจะเขียนได้ดังรูปนี้ จับหลักนี้ให้ดี เพราะเข้าบทที่สองเนี่ยเราจะพบทันทีแล้วว่ามีประโยชน์มากๆ คือ phase relationship ที่เราต้องคำนวณกัน อันนี้คือ soil solid นะครับ ตรงนี้คือ soil solid soil solid เม็ดดิน ข้างบนเป็นโพรงใช่ไหมครับ ข้างบนเป็นโพรง อาจจะมีน้ำกับอากาศ นี่เป็นน้ำ ตรงนี้เป็นน้ำ อันนี้เป็น water ที่เขาเขียนอย่างนี้เป็นนักวิทยาศาสตร์เขามาเขียนว่าไอ้รูปขวามือเนี่ยมันสามารถเขียนได้ดังรูป ขวาสุด รูปซ้ายเท่ากับรูปขวาสุดเนี่ย อันนี้เป็นอากาศ ความหมายที่อาจารย์อยากอธิบายทุกท่านในวันนี้ในหน้านี้ความถ่วงจำเพาะหรือ จี เอส นี้หมายถึงตรงนี้เท่านั้น ไม่รวมอากาศไม่รวมน้ำ เพราะฉะนั้นถ้าใครจำได้เราจะมีขวดรูปชมพู่ ในการหา ขวดแก้วอะครับรูปชมพู่ในการการหาความถ่วงจำเพาะของเม็ดดินเนี่ย นะครับ เราจะมักจะเอาดินตีใช่ไหมกับเครื่องกวนเสร็จเรียบร้อยพอตีกับเครื่องกวนเสร็จเรียบร้อยปั๊บเนี่ยเราก็จะเอ่อเอาเฉพาะนะครับ เอ่อ เอาเฉพาะ ตัวดินพวกนี้ที่ละลายในที่ลอยแขวนอยู่ในน้ำเนี่ยมาใช้ ไม่เอาอากาศที่อยู่ในมวลดินไม่เอาน้ำที่อยู่ในมวลดิน นะครับ เออ คุณแหม่มครับคุณแหม่ม หนูแหม่ม
ค่ะอาจารย์
เออช่วยช่วยช่วยโหลดไฟล์เอกสารให้ด้วยเนาะ
อ่า มันอัพขึ้นในนี้ไม่ได้ค่ะอาจารย์เดี๋ยวแชร์ให้ในกลุ่มไลน์เรื่อยๆแล้วกันค่ะอาจารย์
อ๋อ ครับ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 
ตอนนี้กำลังเร่งอนุมัติเพื่อนๆเข้ามาอยู่ค่ะ
ครับครับก็ไม่เป็นไรอาจารย์ไปว่าไปก่อนเพราะมีบางคนบางบางท่านอาจจะประจบก็เข้าไปเลยแต่เดี๋ยวอาจารย์จะพูดต่อทบทวนให้ตอนแรกที่พูดนะครับวันนี้สำหรับท่านที่เข้ามาทีหลังไม่ต้องไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะบางท่านยังเข้าห้องไม่ได้เป็นร้อยเลย ใช่ไหมครับเป็นร้อยเลยใช่ไหม โอเค เอ่อทุกท่านครับเรากำลังพูดถึงความถ่วงจำเพาะความถ่วงจำเพาะของวัตถุคืออัตราส่วนระหว่างน้ำหนักของวัตถุ ต่อน้ำหนักน้ำที่ปริมาตรเท่าวัตถุ ถ้าดูเรื่อง specific gravity ให้ดีนะครับ ใน ในวิชาซอยนั้นตัวที่เป็น subscript ตัวที่ห้อยอ่ะ มีความหมายหมดนะ จี เอส เนี่ยเห็นไหม ของ soil solid จับหลักให้ดี และปรากฏว่า จี เอส เท่ากับ ดับเบิลยู เอส หารด้วย วี เอส gamma W ตัวนี้โอ้โหอาจารย์อยากจะกาแบบ รอบดวงมันเลย จี เอส เท่ากับ ดับเบิลยู เอส หารด้วย วี เอส gamma W มาอย่างไร ดูตัวนี้ก่อน ดับเบิลยู เอส คืออะไรครับ ดับเบิลยู เอส ดับเบิลยู เอส ตัวนี้ คือน้ำหนักของเม็ดดินเห็นไหมคำว่าเม็ดดินนี่คือ soil solid นะครับ แกมมา W คือหน่วยของน้ำ หน่วยน้ำหนักของน้ำคืออะไร กี่กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร กี่ตันต่อลูกบาศก์เมตร แกมมาน้ำคืออะไรครับแกมมาน้ำ พันกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรอย่างนี้เป็นต้น นะครับ โอเคนะครับ วี เอส คือปริมาตรของเม็ดดิน ก็คือปริมาตรตรงนี้ถ้าเราเขียนนี่คือปริมาตร วี เอส โอเคนะครับ จี เอส คือความถ่วงจำเพาะของเม็ดดิน โอเคนะ
โอเคนะ
แล้ว จี เอส เท่ากับ ดับเบิลยู เอส หารด้วย วี เอส คูณด้วยแกมมา W มาได้ยังไงตัวนี้ใช้เยอะนะครับ ต้องเข้าใจตั้งแต่ตอนนี้เลยเพราะเดี๋ยวบทที่สองจะมึนอาจารย์จะเน้นนะ นะครับ ทีนี้ก่อนก่อนที่จะเข้าถึงตรงนั้นนะครับทุกท่านมาดูหน้าจอว่างกับอาจารย์สักนิดหนึ่งดีไหม หรือตรงนี้ตรงนี้ก็ได้นะครับ เอาหน้านี้เลย อาจารย์มักจะทวนตัวนี้ให้ก่อนทุกครั้งเนาะ นะครับ เอาละ หน่วยก่อน พวกเราต้องมาเริ่มที่หน่วยทุกครั้งอ่ะ เพราะบางท่านยังไม่เคยฟัง ทำความเข้าใจตัวนี้ไปก่อนหน่วย นะครับ เอาเอาเอาว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะนะครับถ้าวันนี้ ไปไม่ถึงสองบทก็จบแค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเพิ่มวันเอา นะครับ System Length คนไหนที่ทราบแล้วรอของเพื่อนๆด้วยนะครับจะได้ไปพร้อมๆกันนะครับ ของระบบอังกฤษอาจารย์เขียนบ่อยตัวนี้เป็นไงครับเป็นนิ้วใช่ไหม mass เป็นอะไรเป็นปอนด์ weight เป็นอะไรเป็นปอนด์ถูกไหม นะครับ สองระบบเมตริก บ้านเราใช้ระบบเมตริกเป็นหลักเป็นเมตรใช่ไหมครับ เป็นเมตรใช่ไหม length เป็นเมตร เนาะ length เป็นเมตรเซนติเมตรอย่างนี้เป็นต้น เซนติเป็น prefix กิโลเมตรกิโลเป็น prefix กิโลเมตรเท่ากับพันเมตร ใช่ไหมครับ อย่างนี้เป็นต้น mass เป็นอะไร mass เป็นกรัม weight เป็นกรัมสังเกตไหมครับว่าระบบอังกฤษ มวลกับน้ำหนักเหมือนกัน มวลกับน้ำหนักนี่จะเหมือนกัน นะครับ อันที่สามคือ เอส ไอ unit เอส ไอ unit นะครับ เอส ไอ unit เนี่ย length ก็เป็นเมตรเหมือนกัน นะครับ mass เป็นอะไรครับ mass เป็น จริงๆมันเป็นกรัมนะที่เขาใช้กันแต่อาจารย์ก็จะเห็นว่ามันเป็นกรัมนะจริงๆเขาใช้กิโลกรัมกัน
กิโลกรัม
แต่กิโลก็เป็น prefix แต่ตัวนี้ใช้เป็นนิวตันใช่ไหม นะครับตัว weight เนี่ยเป็นนิวตัน เพราะฉะนั้นเวลาพูดถึงคำว่า เราจะได้ยินว่าอ้าวต้องเขียนให้เข้าใจนิดนึง F เท่ากับ เอ็ม เอ นะครับ F เท่ากับ เอ็ม เอ มันอาจจะช้าหน่อยนะ delay นิดนึงนะครับ F เท่ากับ เอ็ม เอ หรือ F เท่ากับมวลคูณด้วยความเร่ง หรือความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลก เพราะฉะนั้น force จะเท่ากับอะไรครับ M คูณ A เท่ากับ M คูณ G เหมือนกัน ถ้าเราเอาตัวนี้มาเปรียบเทียบว่าเราเอา หินหนึ่งกิโลกรัม ไปทิ้งจากยอดภูเขาทิ้งแบบ free falling ไอ้นี่คือหนึ่งกิโลกรัมคูณด้วยอะไร คูณด้วย G คือ เก้าจุดแปดหนึ่ง เก้าจุดแปดหนึ่ง เมตร per second square ผมอาจารย์ delay นิดนึงนะแต่ฟังที่อาจารย์พูดไปด้วยเราจะเห็น per second square เราจะได้ยินได้ได้คำว่าได้มาว่า เก้าจุดแปดหนึ่ง กิโลกรัม คูณด้วยเมตรหารด้วย second square ตัวนี้กิโลกรัมเมตร หารด้วย second square ตัวนี้คือนิวตันครับ ตัวนี้คือนิวตัน นะครับ เก้าจุดแปดหนึ่ง กิโลกรัมเมตร per second square เอาละ แล้วเราจะเห็นว่าหน่วยนี้มันเป็นหน่วยเล็กเพราะฉะนั้นเราจะบอกได้เลยว่าหนึ่งกิโลกรัมถ้าจะแปลงเป็น หนึ่งกิโลกรัมถ้าจะแปลงมา ด้วย เก้าจุดแปดหนึ่ง นิวตันนั่นเองไม่ใช่เครื่องหมายเท่ากับนะอาจารย์ใช้เครื่องหมายลูกศรนะ หนึ่งกิโลกรัมก็คือ เก้าจุดแปดหนึ่ง นิวตันความหมายคืออย่างนั้น นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือ ตัวหลักแหละนะครับหนึ่งกิโลกรัมเท่ากับเก้าเอ่อเหมือนกับเท่ากับ ทีนี้ เราจะพบว่าหน่วยนี้เราจะพบบ่อยๆเช่น หน่วยของอะไร เอ่อ ปาสคาลอย่างเงี้ยเท่ากับอะไรนิวตันหารด้วยเมตรกำลังสอง ใช่ไหมครับปาสคาลกับนิวตันหารด้วยเมตรกำลังสองแต่เรามักเรามักจะเจอคำว่าเมกะนะครับเมกะปาสคาลเพราะอะไรโอ้ยเพราะมันต้องเอา ล้านมาหารเอาพันมาหารกิโลปาสคาลอย่างนี้เป็นต้น เพราะหน่วยมันเล็ก นะครับ ทีนี้เมื่อกี้เรากำลังพูดถึง specific gravity ใช่ไหม แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเราเข้าใจเรื่องหน่วยแล้วนะครับเราเข้าใจเรื่องหน่วยแล้วไหนลองมาดูซิ นะครับ ความหนาแน่น density density หมายถึงอะไร ใช้ rho เราใช้คำว่า rho R H O rho rho เท่ากับ mass หารด้วย volume หรือเท่ากับ m ส่วน v นั่นเอง นะครับที่เราใช้กัน m ส่วน v เราก็จะพบว่าความหนาแน่น เช่นความหนาแน่นน้ำ จะเท่ากับเท่าไหร่ หนึ่งพัน กิโลกรัม ต่อลูกบาศก์เมตรอย่างนี้เป็นต้น นะครับ rho steel อย่างเงี้ย ที่เราใช้กันอยู่ประมาณเท่าไหร่ เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ต่อลูกบาศก์เมตรอย่างนี้เป็นต้น rho คอนกรีต เท่ากับ สองพันสี่ร้อย กิโลกรัม ต่อลูกบาศก์เมตร อย่างนี้เป็นต้น แล้วหน่วยต้องให้แม่นด้วยนะครับเราเข้าใจนะครับอันนี้คือ density